ใช่
ครับผม
อ๋อ
ก็เลยเอามาร้องแต่ว่ายังไม่เคยมีเวอร์ชันร้องกับพี่บีมเลยวันนี้ก็ถือว่า
ถูก
ครั้งแรกเลยเหรอครับวันนี้
เป็นครั้งแรกครับก็ถือว่าฉลองกับเพลงขึ้นชาร์ตกับเขาบ้างนะฮะ
อุ้ย
อา
โอเค
อันนี้คือปล่อยมานานยังครับพี่แดน
<laughs> ปล่อยมาน่าจะสักเดือนเดือนนิดๆครับ
อ๋อ
แต่ก็เป็นกระแสอยู่นะพี่แดนกับเพลง
ก็ถือว่าเป็นการ กลับมาที่โอเคครับก็ เป็นกำลังใจ มากๆก็ขอบคุณแฟนคลับด้วยแล้วก็ทำให้เราแบบมีแรงทำเพลงต่อไป
อืม
อืม
เรื่อยๆ
ความหมายดีด้วยมีแบบ
ใน
มีความสื่อถึงเด็ก
ใช่ครับก็ชื่อเพลงก็เป็นชื่อลูกสาวนะครับ
อา
เลยแบบว่า ครับก็ร้องให้เขาฟังทุกคืนอ่ะ
อันนี้เป็นเพลงในรอบซิงเกิลในรอบกี่ปีครับพี่แดนครับที่กลับมาทำ
นี่ก็3-4 ปีนะ
อ๋อแต่งเองดนตรีเองเหมือนเดิมไหม
ข้าวเฟลโลเฟลโลครับ
อืม
เป็นคนมาช่วยทำ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราก็เป็นโปรดิวเซอร์นี่แหละครับ
อา
ครับ
แล้วการฝึกกับดูโอของเราเป็นยังไงฮะยากง่าย
คือเมื่อกี้อะครับ
<laughs> หรอ
ครับ
ซ้อมก่อนขึ้นเวทีเลย
ซ้อมเมื่อกี้แต่ว่าจริงๆเขาก็น่าจะเคยแอบซุ่มซ้อมมาก่อนบ้างอยู่แล้วล่ะครับผมแต่ว่าเขาก็ตั้งใจร้องมากนะฮะเมื่อกี้ครับก็ขอบคุณเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสจะร้องเวอร์ชันดีๆอัดเป็นคลิปให้ฟังแล้วกันนะ
ฟังมา อา เอออันนี้จะมีแรงกลับมาทำแบบว่าซิงเกิลเต็มตัวยังครับพี่แดน
ใช่ครับก็ตอนนี้ จัดการเรื่อง ตารางชีวิตได้แล้วนะครับน้องๆก็เริ่มโตกันแล้วแล้วก็เรื่องระบบในการดูแลเลี้ยงลูกๆเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ก็คือน้องแพทอะครับเขาก็ ชัดเจนมากขึ้น
อืม
นะครับตอนนี้ก็ เราแต่ละคนก็เริ่มมีเวลาในการ ออกไปทำชีวิตหรือทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้นแล้วฮะ
ๆแสดงว่าหายเหนื่อยแล้วเหรอ
โอ้ยหายเหนื่อยเยอะมากครับเพราะว่าผมกับน้อง
อืม
พยายาม เซตระบบทุกอย่าง
ค่ะ
ที่มันสามารถทำได้เช่น ระบบการให้ลูกนอนยาว
อืม
เองด้วยตัวเองตอนกลางคืนนี่ก็ตอนนี้กำลังจะเซตให้ลูกกินข้าวเองอยู่ครับ
อ๋อ
ครับแต่ถ้าเกิดว่าผ่านขั้นตอนนี้จะยิ่งง่ายไปทุกอย่างเลยยิ่งแบบทำให้เรามีเวลามากขึ้น
step ต่อไปก็คุณพ่อคุณแม่ก็มีเวลากันเองมากขึ้นแล้ว
ใช่ตอนนี้ก็มีมากขึ้นนะ
เออ
ก็ได้นอนดูซีรีส์ด้วยกันบ้างได้ออกไปทานข้าวด้วยกัน
อืม
อย่างเงี้ยครับก็ต้อง ขอบคุณจริงๆก็ต้องขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยขอบคุณ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยครับที่แบบคอยช่วยกัน
อืม อืม
ก็เลยได้เห็นภาพหวานบ้างแล้วภาพครอบครัวไปเที่ยวไปนั่นนี่
ใช่ก็เริ่มมีบ้างครับก็พยายามคุยกันตลอดว่า จริงๆคุยกันมาตั้งแต่ตอนที่จะ มีลูกแล้วแหละว่ายังไงความสัมพันธ์ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไอ้ก็ต้องให้เป็นอันดับหนึ่งก่อนเพราะว่า ถ้า ความรักความผูกพันของคุณพ่อคุณแม่มันโอเคอ่ะเราเชื่อว่าก็จะส่งถึงลูกอย่างเมื่อเช้า เมื่อเช้าก่อนที่จะออกมาทำงานเนี้ยครับ ก็จะ ลูกนั่งทานข้าวอยู่แล้วก็จะ หอมแก้ม น้องแพทก่อนที่จะออกมา
อืม
แล้วเราก็พยายามทำต่อหน้าเขาต่อหน้าลูกลูกอะครับคือเดี๋ยวนี้ลูกเขินเป็นละ
อ่า
ลิก้าก็เริ่มแบบว่า <laughs> มองแล้วก็ม้วนละแต่เราคิดว่าการทำอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
มันน่าจะซึมซับไปถึงเขาที่วันที่เขาโตขึ้นการที่ให้ความรักกันทั้งในครอบครัวแล้วก็ให้กับเพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันอ่ะเขาน่าจะได้รับเรื่องนี้ไปนะครับ
แสดงว่าหมดห่วงเรื่องแบบห่วงคุณแม่เพราะลูกลูกบ้านๆเขาจะมีห่วงคุณแม่แม่คุณพ่อหอมแม่คุณพ่อกอด
ใช่ ตอนแรกน่ะน้องแพทอะกลัวในเรื่องนี้
เออ
ว่า พี่แดนเราลองดูไหม
เออ
ว่าแบบเรากอดลูกหอมลูกเอ้ยหอมกันเนี่ยต่อหน้าลูกอ่ะ ลูกเขาจะมาดึงมาแย่งหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆตอนวันเนี้ยทุกวันเนี้ยออโรล่าเนี่ยลูกสาวอะครับ
เออเออเออ ค่ะ
ติดผมมาก
อ่า
คือแบบ เออาก็จะร้องมาให้อุ้มอย่างเดียวแล้วก็ลองแบบลองกอดดูบ้างพอกอดน้องแพทต่อหน้าลูกปรากฏว่าเนี่ยอย่างที่บอกเขาก็จะเขินแล้วก็ยิ้มแล้วก็แบบเต้นเชียร์
อ่า
ก็ถือว่าโอเคเป็นบรรยากาศที่ดี
กลายเป็นว่า กลายเป็นว่าลูกฟิน
ลูกฟินลูกฟิน
<laughs>
ฟินเลยแต่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปให้เลยเดี๋ยวดูได้แบบว่าหน้าเขาฟินแบบไหนเดี๋ยวดูลองติดตาม
เออ
ในโซเชียลแล้วกัน
แล้วลูกชายล่ะคะ
พอต่างคนต่างมีเหมือนกัน
แล้วลูกชายล่ะพี่แฟน
ครับ เหมือนกันลูกชายที่แบบเขินหนักกว่าอีก
เชียร์ต่อ
พอต่างคนต่างมีเวลามากขึ้นพี่แพทเขาจะไปรับงานละครเลย
ก็ เหมือนวันนี้เขาก็ยังสนุกกับ การเลี้ยงลูกอยู่นะเพราะว่าเขาก็เป็นคนทำกับข้าวให้ลูกเองจัดตาราง
อ่า
การเรียนการสอนอะไรต่างๆให้กับลูกเองด้วยผมว่าคิดว่าตอนนี้เขาน่าจะยังอินแล้วก็มีความสุขอยู่ในการที่จะเลี้ยงลูกนะครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นความตั้งใจของน้องมากๆตั้งแต่วันแรกที่แบบตัดสินใจว่าจะมีลูกหรือไม่มีลูกดีแล้วพอมีลูกแล้วเขาก็
อืม
ทำสิ่งที่เขาตั้งใจให้ดีที่สุดอยู่
อืมพอสะดวกการมีลูกก็เลยจะต้องมีลูกเพิ่ม
<laughs>
เพิ่
<laughs>
มไหมพี่แดน
ยัง
ยัง
ไม่ได้คิดในเรื่องนี้เลยครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ยังอยู่ในนอก plan หรือว่ายังอยู่ใน plan
ใช่ใช่ ยังห่างไกลมากแต่ก็ เราก็อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ปฏิเสธมัน100%นะเพราะว่าอย่างตอนแรกที่เราเคยคุยกันว่าเราก็ไม่ได้อยากไม่ได้เตรียมแผนที่จะมีลูกคู่แรกนี้ไว้นะฮะแล้วก็อยู่ๆก็ปุ๊บปั๊บแล้วก็เอ๊ะหรือเราเปลี่ยนใจมีดีกว่าอยากมีเขาอะครับซึ่งคู่ต่อไปก็เลยยังไม่กล้าที่จะบอกว่าเราจะมีหรือไม่มีนะครับขอดูสถานการณ์ต่อไปเรื่อยๆดีกว่า
ตอนนี้เนาะ
ขวบกว่าๆครับขวบกว่าๆตอนนี้พัฒนาการก็เป็นช่วงเดินเดินวิ่งวิ่ง
ค่ะจะไปตัดสินใจอีกทีนี่คือตอนต้องแบบให้น้องเข้าโรงเรียนเลยหรือยังไงกันอ๋อ
แต่ยังพูด คิดว่าครับคิดว่า มาดูว่าเหงาไหมอยากอยู่ไหม
อ่า เออ
โอเคนะครับ
อ่ะโอเคหน้า
อ๋อธันวา
ธันวาครบรอบ
ธันวานี้จะครบรอบ18 ปีพี่บิ๊กพี่แดน
ครับ
เออมีโปรเจกต์ทำอะไรไหมครับพี่
ปีนี้จริงๆโปรเจกต์ยังไม่ได้มีนะครับแต่ว่าก็ยังเหมือนเดิมครับถ้า
ครับ
เวลาก็พยายามทุกๆปีพยายามเคลียร์เวลาให้มีเวลาไปทำบุญให้เขาอยู่แล้วล่ะครับก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าแฟนๆที่เคยไปก็น่าจะรู้แล้วก็เดี๋ยวก็เจอกัน
เออ ก็เป็นกิจกรรมทุกปีอยู่แล้วเนาะพี่แดนเนาะ
ใช่ ใช่
โอเค
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ